สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับผม ก็เมื่อคืนนี้นะ บอกเลยว่าดราม่าสุดๆ แต่ก็วินกันไปนะ แหมเจ้าบ้านทรงดาวเล่นไม่ตามราคาเลย แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเรทที่เราต้องการประตูนะ ก็วันนี้ขอไปฟุตบอลกระชับมิตรครับผม สโมสรนะ เตะเวลา 3 ทุ่มคู่ระหว่างบาเซิลเจอทีมกราฟฮอปเปอร์เนี่ย คู่นี้นะที่ผมจับมาก็เพราะว่าสถิติเวลาเจอกันมันดีนะ อีกอย่างหนึ่งเป็นทีมที่ว่าเล่นเกมบุกด้วยกันทั้งคู่ สถิติคู่นี้เนี่ยที่เจอกันเนี่ย10 นัดเนี่ยการันตีมี 2 ประตูทั้งหมด 7 นัดนะครับ ส่วนอีก 3 นัดเนี่ยที่ออกต่ำเนี่ย เป็นเรทของราคาลูกครึ่งและลูกควบและครึ่งควบลูก บอกเลยว่าคู่นี้เวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วว่าบาเซิลจะเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านะ ชัดเจนเลยเวลาเจอกัน ก็วันนี้เป็นบาเซิลต่อ 1 ลูกนะครับ จ่ายน้ำ 0.92 ให้รอง 0.84 ส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมา 3 ลูก จ่ายสูง 0.89 จ่ายต่ำ 0.87 ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.45 ให้พูเสมอ 4.75 และให้หลังบ้านชนะ 6.00 นะครับ ซึ่งราคาพูตรงนี้เนี่ยบ่งบอกเลยว่าบาเซิลมาดีนะครับ และเรทราคาพูเนี่ยบาเซิลอาจจะชนะไปได้นะ เป็นของหน้าบอลต่อนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ย ไหลลงนะครับ ให้บาเซิลต่อครึ่งครบลูก แต่จ่ายน้ำ 0.99 ให้รองน้ำ 0.83 ส่วนราคาสูงเนี่ยไหลไป 3 ลูกควบนะครับ จ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 และราคาพูเนี่ยลดลงมาให้บาเซิลชนะ 1.67 เท่านั้นเอง และให้พูเสมอ 4.0 ให้กราฟฮาร์เปอร์เนี่ยชนะ 3.80 ซึ่งถ้าเราดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับ เจ้าให้ความสำคัญกับบาเซิลก็จริง ในเรทครึ่งลูกพู 1.67 แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่งานง่ายสำหรับบาเซิลซะแล้ว เพราะราคาพูของกราฟฮอปเปอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะเสมอและโอกาสที่จะชนะได้เลยสำหรับคู่นี้ เพราะว่าในการ ไหลลงเหลือครึ่งครบลูก แล้วจ่ายน้ำ 0.99 เนี่ย มันผิดปกตินะ มันผิดปกติ ผมมองว่ามันผิดปกตินะ อาจจะสนุกอะเกมนี้แลกกันยับแน่นอน ส่วนราคาสกอร์สูงเนี่ย วันนี้เนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับ จ่ายสูง 0.76 จ่ายรองน้ำล้นๆเลย ส่วนราคาพูเสมอของครึ่งแรกวันนี้เนี่ยจ่ายมา 2.39 นะ ให้บาเซิลชนะครึ่งแรกจ่าย 2.22 ให้กราฟฮาร์เปอร์ชนะจ่าย 3.98 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายบาเซิลต่อปปนะครับ ครึ่งแรกจ่าย 0.90 และให้รอง 0.90 ซึ่งบอกเลยว่าบอลคู่นี้เนี่ย เวลาเจอกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นเกมทันกัน แต่ด้วยเรทราคาเนี่ย ราคาของบาเซิลที่ต่อ 0.90 ให้รอง 0.90 ซึ่งคู่นี้เป็นบอลสูสีนะครับ เป็นบอลสูสีเลย ส่วน 2 นัดล่าสุดของบาเซิลในการอุ่นเครื่องของปีนี้เนี่ยชนะ 1 แพ้ 1 กดไป 6 ลูกเสียถึง 7 ลูก และมีประตูครึ่งแรกทั้ง 2 เกมเลยนะครับ อุ่นเครื่องปีนี้ของบาเซิล ส่วนกราสฮอปเปอร์เนี่ยเพิ่งลงเล่นได้ 1 นัดเองของปีนี้ ก็แพ้ไป 1 นัดนะ กดไป 2 เสียไป 4 ลูก ซึ่งกราสฮอปเปอร์เนี่ยเป็นฟอร์มที่แบบยังตะกุตะกะอยู่ เพราะเพิ่งเล่นนัดแรกของการอุ่นเครื่องเอง ส่วนบอลคู่เนี่ยที่ผมไปดูในราคา bet 365นะ ใน bet ของ 365 ในการจ่ายแรกของ 1.36 พูชนะบาเซิลเนี่ยพู 1.36 คือมันเป็นบอลต่อของลูกควบลูกครึ่งนะผมบอกเลย ลักษณะพูของ bet เนี่ย แต่ว่าพูเสมอของ bet เนี่ยจาก 4.75 เนี่ยลดเหลือ 4.00 และ ซึ่งผมมองว่าในการลดพูเสมอกับการลดพูของกราฟฮาร์เปอร์เนี่ย ผมคิดว่า มันมีดีครับ เพราะคู่นี้เนี่ย ที่ผมดูนะ คือสถิติเวลาเจอกันนั่นในลีกนะ ผมไม่ไล่ดูในลีกมานะ ก็เป็นฝ่ายที่กราฟฮอปเปอร์เนี่ยที่จะทำได้ดีกว่าชัดเจนเลย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ในการลดแฮนดิแคปต่อครึ่งครบลูกเนี่ย แล้วไหลสกอร์สูงต่ำเต็มเวลาไหลไปที่ 3 ลูกควบ จ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 ซึ่งผมมองว่า ก่อนที่ฟุตบอลจะลงสนามเนี่ย น้ำอาจจะลดก็ได้นะครับ ที่ผมมองนะ แต่ราคาที่ผมบอกไปเนี่ย คือราคาของไทยสกอร์หน้าหลัก และผมไปดูของ bet 365 ซึ่งผมมองว่าการที่เรทราคาแรกต่อ 1 ลูกเนี่ย จ่ายน้ำ 0.92 ให้รอง 0.84 เนี่ย และปัจจุบันเนี่ยไหลลงเนี่ยครึ่งครบลูกเนี่ย จ่ายน้ำให้บาเซิลชนะ สกอร์ครึ่งครบลูกนะ 0.99 ให้รอง 0.83 และราคาสูงเนี่ยไหลไป 3 ลูกควบเนี่ยจ่ายเท่ากันอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่าลักษณะของบอลแบบนี้จะต้องมีใครที่ได้เต็มและเสียเต็มมันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรทเนี่ย ของบอลต่อ 1 ลูกและไหลลงเหลือครึ่งครบลูกและจ่ายน้ำมากกว่า 1 ลูกอีก ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายของบาเซิลเลยสำหรับนัดนี้ ผมคิดว่ากราฟฮอปเปอร์มาดีเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่ผมวิเคราะห์ออกมาก็ ตัดสินใจไปฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับผมเตะเวลา 3 ทุ่มนะ ระหว่างคู่บาเซิล เจอกราฟฮอปเปอร์ ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ตามกระแทกครึ่งหลังทันที ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ @45 @45OVER ที่เดียวเท่านั้น @45OVER ที่เดียวเท่านั้น ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับ และคลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยนะครับ คนที่อยู่ในคลิปเท่านั้น คนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นที่จะได้เห็นก่อน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ